Absol โคตรโหดกระโดดดังนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Absol ให้ดูนะครับ ก็ win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ item ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ของก็มีเน้นไปที่ความแรงอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องสนอะไรมากนะครับ อ่ะ เราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ก็วันนี้จะมาเป็นการฟาร์มป่านะ แอบโซป่า เราก็จะอัพไปที่ skill หนึ่งเพื่อที่จะกระโดดข้ามขื่อได้นะครับ แล้วก็ไปตีแมวน้อย แล้วก็ฟาร์มไปครับ ก็ตานี้ก็ไม่ค่อยติดคีเท่าไหร่นะ ตอนแรกยังตีไม่คีเลย อ่ะ คีละ ตัวนี้ก็คือตีสามทีจะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ตีสามทีเอาไว้ อ่ะ เราเราก็หลบน้ำสักหน่อย อย่าให้มันมา stun มาขัดจังหวะเรา ก็กระทิงก็เหมือนกัน อย่าให้มันมาชนเรา แล้วก็หลบ skill หน่อย แล้วค่อยไปตีมันนะครับ จะได้ฟาร์มเร็วๆนะ ก็ข้างล่างเป็นนกฮูก ผมอยากไปฆ่าเขาอยู่นะ เพราะว่าตัวมันโคตรบางเลย แต่ว่าเราแบบไปจบบนก็ได้นะ ไม่เป็นไร เพราะก็มีกระต่ายเนาะ กระต่ายที่บางๆ ผมก็เลยเลือกที่จะมาจบบน แล้วก็อัพ Night Slash ท่านี้ต้องใช้โดนครั้งแรกนะ ครั้งที่สองก็จะพุ่งได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ป่าเขามานะ แล้วเพื่อนเราก็ตาย ก็ใช้โดนครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็ใช้ออก จังหวะนี้ก็ไม่ท่าไม่ดีแล้วนะ เพื่อนก็ตายหมด แล้วก็กลับไปกันก่อนนะ ออกมาตั้งหลักสักนิดนึงนะ มาคอยดูจังหวะนี้ดีๆนะครับ เขาอยู่กันสามตัว เรากด Night Slash โอ้โห ตายไปสามตัวเรียบร้อยครับ ยังงงเลยครับว่าฆ่าได้ไง เดี๋ยวเขามันแรงจริงๆ ของแรงนะ แล้วก็ไปเลยครับ สามสิบคะแนนเต็ม กดตั้งไปเลย ปุ๊บ เลเวลเจ็ด โอ้โห เกมนำสุดๆละ ได้ทั้งพึ่ง ได้ทั้งคะแนนนะครับ แล้วก็กลับไปฟาร์มนะ ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะไปจบล่างแล้วนะ เพราะว่าเต่าจะเกิดเจ็ดนาทียี่สิบนะครับ ไปฟาร์มเลย ก็ฟาร์มโคตรเร็วนะ ตีแรงมากนะตัวนี้ แนะนำเลย แต่ว่าตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องการแยก Objective นะ ก็เวลาเปิดเนี่ย เข้าแล้วจะออกยาก เข้าแล้วเหมือนต้องขาตายอะ <laughs> ต้องมี ulti นะครับ เอาไว้หลบ ตัวนี้ก็จะเน้นแบบฆ่าก่อนแล้วค่อยเข้า เข้าไปแย่งนะ จะดีกว่านะครับ ก็ข้างล่าง ข้างบนโดนย้ำนะ นก นกไปย้ำข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะลงมาข้างล่าง นกฮูกเนี่ย น่าโดนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยมาแล้ว skill โดนแน่นอน ยืนอยู่ขนาดนี้ ตีตี Sucker Punch นะครับ อัพได้ตอนเลเวลเจ็ด จะเป็นการกดแล้วเราจะเล็งเป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วเราก็ ตอนเล็งเนี่ยจะ slow ด้วยนะครับ เมื่อกี้จะเห็นว่าเรา slow อีกฝั่งแล้วแบบ ทำให้เพื่อนต่อยโดนง่ายนะครับ ก็ถือว่าดีนะ ตอนนี้เราก็มาหลบนะ เราเพื่อนล่อมาให้ด้วยอย่างสวยงาม แล้วเราตัวที่เราเล็งก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็ตัวบางๆเนี่ยครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีตัว damage ยืนคอยทำ damage แล้วเราก็ตีอย่างเดียวครับ อีกกระสอบทรายตายไปครับ สอง kill ครับ นี่ผมก็เรียกเพื่อนมาตีเต่านะครับ อ่ะ มาพูดถึง Sucker Punch อีกรอบหนึ่ง ตอนเรากดเล็งแล้วนะ พอเรา slow แล้วนะครับ พอเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นการ stun ได้ด้วยนะ ถ้าเราตีข้างหลังเขานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมีบางช็อตที่กระโดดเข้าไปแล้ว stun ด้วย อ่ะ แล้วก็ warp กลับไปนะครับ เราก็เก็บเต่าแบบชิวๆ แล้วจังหวะนี้เราโดนเวทป่าไปหมดเลยครับ โดยไอ้นกไฟ แค้นครับ หัวร้อน วิ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับ ต้องฆ่ามันให้ได้นะ เอาละครับ กดรวมกลุ่มไปเลยครับ มันอาจมาแย่งเรานะครับ ผมก็เข้าไปเลย Sucker Punch แล้วก็กด ulti วันนี้มันบินเหรอ บินเหรอ อาจบินแล้วไง โดนคนตีไปพันเจ็ดนะครับ สะดุ้ง ตัวนี้โดนแล้วสะดุ้งที่พันหก ไงก็ตาย อะ จะรอดยังไง ตาย ตายให้หมด เออ สามคิวไปเลยครับ เจ้าตัวนี้ก็อย่างนี้นะครับ เวลาเล่นนะ ฆ่านะ ฆ่าแล้วค่อยมาเก็บ Objective จะเป็นอะไรที่เล่นง่ายนะครับ เพราะตัวนี้มันเก่งฆ่ามากเลย แต่ถ้าแบบเราเปิด Objective แล้วอีกฝั่งมาแย่งเนี่ย จะลำบากนะ วันนี้เพื่อนลุยไปแล้ว เราก็เข้าไปเลยครับ ฟาร์ม ไปไปครับ ตัวนี้ กระโดดเข้าไปฆ่าเลยนะครับ ในป้อมในบ่ออะไรเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้โดนสตันอะไรไม่รู้นะ ขัดจังหวะไปหนึ่งทีเขาเลยเลือดเด้งกลับมาคืน ไม่เป็นไร เราก็ทำคะแนนแล้วก็ มาเวทคืนครับ ด้วยความหัวร้อน บางอาจมาแย่ง ตัวฟาร์มของเรานะ ตัวนก ทีนี้เขาเปิด ulti นะ ผมเลยถอยก่อนนะ เห็นตัว sup อยู่คนเดียว แต่ว่าเพื่อนมันเดินมา ผมก็วิ่งหนีครับ แล้วก็กด ulti หลบครับ กด Sucker Punch แล้วก็ skill กระโดดหลบอย่างเท่ แต่ว่าไม่โดนนะ ก็เลยใช้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้โดนแน่นอน Sucker Punch นี่ stun นะครับ ถ้าโดนข้างหลังนะ stun นะ จังหวะนี้จริงๆผมควรกลับนะ แต่แต่ว่าหิวคะแนน กระโดดเข้ามา คิดว่าอยู่คนเดียวนะ อีกฝั่งเพื่อนมันมีเพื่อนมา โอ้โห ฟิกมาอะไรขนาดนี้ตายเลยครับ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน จังหวะนี้จริงๆเราควรถอยนะ เพราะว่าเต่าก็เกิดละ ถอยไปตีเต่าก็น่าจะได้ละ สิบสามคะแนนนะ ไม่คุ้มเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะ พลาดละ แล้วเพื่อนก็เข้าไปพลาดตามด้วยนะ เข้าไปตายนะครับ ทีนี้อีกฝั่งมันลงมาออละ สามตัวละ แล้วข้างบน โอ้ นายเทลโซโล่ โคตรโหดเลย buff มาใหม่เนาะ ก็น่าเล่นนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะ ตอนนี้เรารู้ว่าไม่น่าจะทันเนาะ อีกฝั่งปลาเขาก็อยู่นะ ไม่ทันจริงด้วย ผมไม่เดินไปเนาะ กลับมาฟาร์มดีกว่า เรื่องมาฟาร์ม แล้วก็กันป้อมไม่น่าจะไหวนะ เขาอยู่หมดเลยนะ แล้วเพื่อนก็ไปกันนะ จริงๆถ้าปล่อยได้ก็ปล่อยนะ จังหวะนี้ก็คือป้อมแตกแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะซ่อนตัวนะ นะ เขารู้ว่าเขาต้องมาหิว creep แน่เลย เราใช้ skill ไปหมดแล้วอย่างนี้ ฆ่ามัน โอ้ยยังเหลือ ulti แต่ว่าเขาก็พยายามจะเอาชีวิตรอด แต่ว่าเราแค้นเรา flick แล้วก็กด skill ไปฆ่ามันเลยครับ ความแค้นล้วนๆนะครับ ถ้าแบบไม่มาเวทตั้งแต่แรกเราก็ไม่สนใจมันเท่าไหร่นะ ปล่อยมันบินหนีนะ อันนี้เข้ามา โอ้โห ไม่ทันแล้วนะ แถมหนีออกไปได้ด้วย skill ตัวนกฮูกยิงมานะครับ เราถึงเลือดน้อยแบบนี้ คิดว่าโรตอมตีนะ พอไปดูนะ นี่ไงตายไปซะ บางอาจมายิง ยิงข้ามอา เจอตัวบางๆ เราเรียกว่าวิ่งข้ามหน้าข้ามตาไปเลยสามตัวนะ เพื่อไปฆ่าตัวบางๆ จังหวะนี้ก็ไปดังเลย ห้าสิบคะแนน ดังยากอยู่นะ กันได้หนึ่งจังหวะ แต่ว่าก็ไม่ทันนะ เราก็สตันแล้วก็หนีออกมาก่อนนะ นกมันไปเวทเราอีกแล้ว นี่มันเป็นอะไรกับการเวทเนี่ย เราก็เวทคืนครับ สังเกตนะครับ เราเลเวลสิบห้าแล้วนะครับ คิวไปตั้งสิบกว่าตัว จังหวะนี้ก็มารอหน่อยนะ นี่มีคนมาตีละ เราก็ฆ่ามันดิครับ จังหวะนี้โดนอะไรผลักไม่รู้นะ ก็เลยเสียจังหวะไปหนึ่งที แต่ว่าเราก็ฆ่าเขาได้นะ แต่ก็แลกมาไม่คุ้มนะ เพราะว่าเราตายไง เราเป็นเลเวลสิบห้าตันแล้ว อันนี้เพื่อนทำอะไรครับเนี่ย จะบอกนะว่าตาย ตาย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อันนี้ก็ทำอะไรครับเนี่ย ตายอีกหรือเปล่า ตาย ตายสองตัวแบบงงๆ แบบโดนจะเกิดแล้วเนาะ ต้องไปกัน ตัวนี้ไม่แนะนำให้เปิดเนาะ ถ้าแบบฆ่าเขาไม่ได้ก่อนก็ ผมก็เลยเกมนำนะ ก็เลยเราเลยเลือกที่จะป้องกันนะ จะเห็นได้ว่าผมไม่เปิดนะ ไม่อยากเปิดเลยนะ เพราะว่าเปิดแล้วแบบโดนแย่งง่ายมากนะ ถ้าเราเปิดแล้วเราแบบต้องเอาตัวเข้าไป นี่เราก็ดัก ดักฆ่าดีกว่านะ เราเลยเลือกที่จะดักฆ่า ตอนนี้ผมเห็นนกอยู่ฝั่งนี้นะ มันต้องกระโดดข้ามมาแน่ ข้าม ข้ามมาแน่เลยนะ ขอโทษนะครับ เราก็ฆ่ามันครับ ฆ่ามัน เออ มันกดอันติ ซักเกอร์พันเนี่ย จะมีจังหวะเป็นอมตะด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะ มันจะหลบ skill ได้ทุกอย่างเลย แล้วเมื่อกี้มันพอดีกับการบินของนกมาก ตรงนี้เราจะวาร์ปกลับแต่ว่าเขาไม่ให้กลับเราก็ต้องบวกนะ จังหวะนี้ผม skill หนึ่งไม่โดนเขาครั้งหนึ่งนะก็เลย พุ่งอีกรอบหนึ่งไม่ได้เลย damage หายไปหน่อย จังหวะนี้ เราก็เสียวๆอยู่นะเพราะว่า เขาก็อยากจะเปิดซับโดสนะ แต่ตอนนี้เรานำอยู่นะเราดูนะเมื่อกี้เขาบอกว่านำเขาก็เลยไม่อยากเปิดนะ รอเขาเปิดแล้วเราเข้าไปแย่งดีกว่าถ้าเราเปิดแล้วโดนแย่งอ่ะมันจะง่ายนะ เราจะแบบทางไม่มีทางสู้นะ ulti เราก็กดไปแล้วด้วยนะ เรารอเข้าที่หลังดีกว่า ตอนนี้ อ่ะ ผมกะจะโดดเข้าไปโดนซับโดสก่อนแต่ว่าซับโดสมันกระโดดหลบโคตรตัวเลยแต่ว่าก็ยังฆ่า carry ได้นะก็ถ้าใครช่ำๆเนาะจริงๆเขาจะเลือกที่จะแบบ skill ไปโดน creep ก่อนทีหนึ่งแล้วค่อยพุ่งไปหาตัวนี้เราลาซับโดสได้แต่ว่าโดนฆ่านะแต่ว่าอีกฝั่งเขาก็มีสามตัวเขาก็ อาจจะเพิ่งเกิดตัวหนึ่งแล้วตัวหนึ่งไปทำคะแนนตัวหนึ่งก็ไล่ตัวแทงเราเนี่ย ผมก็ว่าคะแนนเรานำอยู่แล้วเราได้แปดสิบคะแนนจากตรงนี้เนาะ แปดสิบคะแนนนะเพราะว่าเขามีสี่สิบคูณสองเข้าไป เราก็น่าจะชนะนะนะเพราะว่า ดังต้องดังอีกต้องตัวหนึ่งสองตัวเต็มๆนะถึงจะชนะเราได้ มาดูคะแนนกันนะครับ ก็ไม่เป็น ที่น่าผิดหวังนะครับเพราะว่าเราก็คะแนนนำตั้งแต่แรกนะนำแต่แรกจนจบแล้วก็ลาสโดนได้ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ Absol นะครับ ป่านะเป็นตัวที่ป่า ดีมากๆนะถ้าคนที่เล่นช่ำๆเนาะ ค่าเน้นค่านะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม